อึกเสียงเหมือนกบ
โอ้
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าฉัน ไม่สมควรได้ร้องเพลงชาติ เมื่อวานนี้ฉันทำไม่ดีกับเพื่อน ก็เลยอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ตัว ก็เลยจะขอให้เพื่อนรักสองคน รูบี้กับเจดขึ้นมาบนเวที และร้องเพลงชาติ Enchancia แทนค่ะ รูบี้ เจด
เราเหรอ
อือฮะ ขึ้นมาเลย
อยากให้เราร้องจริงๆเหรอ
อยากให้ร้องจริงๆ <laughs> จ้ะ
ขอบใจโซเฟีย แบบนี้เป็นเกียรติที่สุดเลย เป็นเกียรติ เป็นเกียรติสูงสุด
ดนตรี
From the silver flying horses of the ever golden glades to the dragons on the cliff tops of the blazing palisades.
เราภูมิใจในตัวลูกนะโซเฟีย
ดูสิเพื่อนของลูกดีใจแค่ไหน
Come hear our humble call. Enchancia, Enchancia, a land for one and
เจ้าหญิงโซเฟีย เสียงของเพื่อนๆองค์หญิงจะต้องพูดว่ายังไงดีนะเนี่ยอ้อสุดยอด
พวกเขาเสียงเพราะร้องเพราะกว่าที่ฉันร้องซะด้วยซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ฉันไม่สะอึกแล้ว ฉันพูดกับพวกคุณได้ทั้งประโยคโดยที่ไม่สะอึกเหมือนกบ โคลเวอร์สำเร็จแล้วคำสาปหายแล้ว
ยอดเลยเจ้าหญิง งั้นตีมือหน่อยสิ
From the darkest evil spells, and your wishes all come true here if they're made in wishing wells. Enchancia, Enchancia, a beacon shining bright. Enchancia, Enchancia, where all our dreams take flight.